ขอความเจริญในธรรม จงบังเกิดมี แก่พระมหาเถระพระเถระพระมัชฌิมะ พระนวกะ สมณเณรน้อยขอเจริญพร ญาติโยมสาธุชนผู้ใจบุญและใจ กุศลผู้มีศรัทธาภาษาทะมีความ เชื่อมีความเลื่อมใสในพระพรพุทธศาสนาพบกันอีกแล้ว ธรรมะจิตสบายสบายสไตล์หลวงพ่อแดง อาจจะมืดหน่อยนะโยมนะ มืดแบบธรรมชาตินะโยม ก็พยายามใช้แสง อย่างที่สุด ไม่เป็นไรจะโยม มืดข้างนอกแต่ใจสว่างไม่เป็นไรนะโยมนะ ธรรมะจิตสบายสบาย สไตล์หลวงพ่อแดง ก็มาพบกับญาติโยมตามปกตินะโยม เวลาค่ำ1 ทุ่มตรง โยมก็ได้ฟังธรรมะ ซึ่งเป็นสาระน่ารู้อันเป็นประโยชน์ โสตที่ผล ประกอบด้วยสารัตประโยชน์นะโยมนะ มีประโยชน์มาก ฟังธรรมะนี่ได้ข้อคิด สะกิดใจ ทำให้เรา มีกำลังใจนะโยมมีกำลังใจ โยมที่ทำดีอยู่แล้วก็ทำต่อไป โยมที่จะเริ่มต้นใหม่ ก็มีคำว่าสาย สำหรับในการทำความดี ในวันนี้6 โมงเช้าก็ ออกจากวัดแล้วนะโยมนะ6 โมงเช้าก็ออกจากวัดแล้ว วันแรกที่ไปก็วัดปากน้ำ คลองแพอ้อม ก็ถือว่าวันนี้เป็นวันสอบนักธรรม ธรรมศึกษาสนาม หลวง เป็นการสอบ นักเรียนที่เป็นฆราวาส ตั้งแต่ระดับนักธรรมชั้นตรีนักธรรมชั้นโท นักธรรมชั้นเอก แล้วก็แบ่งแยกเป็น นักธรรมชั้นตรี ระดับประถม นักธรรมชั้นตรี ระดับมัธยมนักธรรมชั้นตรีระดับอุดมศึกษานะโยมแยกเป็น3โซน ก็ถือว่า เป็นโครงการที่ดีนะโยมนะ จัดให้มีการสอบทุกปี อย่างน้อยลูกหลานของเราก็ จะได้มี หลักชัยคือธรรมะ ได้ผ่าน ธรรมะ ตั้งแต่วิชาแรกก็คือวิชา กระทู้ธรรม เขียนธรรมะให้เป็นบทความเขียนธรรมะให้เป็นกระทู้ เล่าเรื่องธรรมะนี่ทำดีก็ได้ดี ทำไม่ดีทำชั่วก็ได้ชั่วแต่ให้เขียนมาเป็นบทความ ในลักษณะเรียงความแก้กระทู้ธรรม จากนั้นนักธรรมตรีก็มีกระทู้สวม1กระทู้ ส่วนนักธรรมชั้นโทก็2กระทู้ นักธรรมชั้นเอกก็3กระทู้นะโยมนะ ก็ถือว่า เป็นโครงการ ที่น่าส่งเสริมน่ายกย่อง หลังจาก ไปชมรถโมบาย รถลงทานของวัดอินทรามซึ่งไปตั้ง ศูนย์กองบัญชาการใหญ่ที่วัดปากน้ำ แล้วก็ผัดไทยเป็นปฐมฤกษ์เรียบร้อยแล้วก็เดินทางต่อไปยังวัดช่องลมวนาราม อยู่ติดกับอำเภอปากท่อนะโยมนะ ก็มอบทุนทรัพย์ ให้กับ เจ้าอาวาสวัดช่องลมเจ้าหน้าตำบล 5,000 บาทนะโยมนะ เจ้าคณะตำบลปลายโพงพางเขต1จากนั้นก็เดินทางต่อไปวัดแก้วเจริญ ไปมอบจตุปัจจัย ร่วมสนามสอบ ธรรมศึกษาวัดแก้วเจริญอีก 5,000 บาท ดร.เอกลักษณ์เลขาก็ร่วมสมทบอีก 1,000 บาทก็ เป็น 6,000 บาทนะโยมนะ เรียกรวมด้วยช่วยกัน จากนั้นก็ข้ามฝั่งไปยังอำเภอบางคนที อันนี้น้ำบ่อน้ำคลองเป็นรองน้ำใจนะโยมนะ ถือว่า เป็น เพื่อนสหธรรมิก ก็ไปสนับสนุน ทุกโครงการมีสอบนักธรรม สอบธรรมศาพ่อแดงก็จะไปช่วย เจ้าคณะอำเภอบางคนทีตั้งแต่สมัยหลวงพ่อ พระสมุทรธรรมคณีเป็นเจ้าหน้าอำเภอบางคนทีก็ช่วยมาตลอดนะโยม ช่วยมาตลอด มาถึงเจ้าคณะอำเภอ พระครูปราโมทปัญญาวัฒน์ก็ช่วยต่อ จากนั้นก็เดินทางไปยังวัดเจ้าคณะอำเภออัมพวาพระครูประภัสวรพินิจ เจ้าอาวาส วัด เทพประสิทธิ์คณาวาส จากนั้นก็ ท่านกำลัง จะให้โอวาทก็ขอโอกาสท่าน แล้วก็มอบจตุปัจจัย ให้ เป็นจำนวนเงิน 5,000 บาท ก็ได้2 อำเภอแล้วนะโยมนะอำเภอพะวา อำเภอบางคนที จากนั้นก็ต่อไปยังวัดลาดเป้งอำเภอเมือง แล้วก็มอบจตุปัจจัยให้ เป็นจำนวน 3,000 บาท หลวงพ่อแดงมอบ 2,000 พระกองเลขามอบอีก 1,000 เป็น 3,000 บาท จากนั้นก็เดินทางต่อ ไปเรียนนิติศาสตร์นักกฎหมาย ที่มจร.มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะโยมนะ ก็ถือว่า ทำงานให้คณะสงฆ์ เสร็จก็ต่อ ไปศึกษาเล่าเรียน เพิ่มเติม เพิ่มพูนความรู้นะโยมนะ เรียกว่า สมองไม่มีคำว่าหยุดนิ่งนะโยมนะ กลัวว่าถ้าสมองหยุดนิ่งแล้วมันจะเป็นอัลไซเมอร์ นั้นสมองต้องทำงาน อยู่ตลอด เพราะนั้นก็ ผู้เฒ่าผู้แก่นี่ต้องระวังอย่าให้สมองเป็นอัลไซเมอร์ อย่าไปหยุดคิดนะโยมนะคิดแต่เรื่องดีๆคิดแต่เรื่องดีๆอย่าไปคิดเรื่องไม่ดี คิดแต่เรื่องดีๆทำแต่สิ่งดีๆปฏิบัติแต่สิ่งที่มันเป็นประโยชน์ พระเราก็เช่นเดียวกันนะโยมนะ คิดในแง่บวกอย่าไปคิด ไปในแง่ลบ แต่คิดไปในแง่ลบมันเป็นทุกข์ถ้าเราคิดไปในแง่บวก สิ่งใดก็เกิดขึ้นเป็นธรรมดา เกิดในเบื้องต้น แล้วมันก็ปรวนแปรในท่ามกลาง แล้วมันก็ดับสลายไปในที่สุด ถือว่ามันเป็นสัจธรรม เพราะว่า อนิจจังเนี่ยมันเป็นธรรมะที่คู่กับโลกเรานะโยมนะ อนิจจังแปลความเป็นของไม่เที่ยง ทุกขัง แปลว่าความเป็นทุกข์ ทุกคนมีความทุกข์ทุกคนเลยโยมนะแต่ว่าจะปลงได้มากหรือปลงได้น้อย ใครปลงได้มากทุกข์ก็น้อยใครปลงได้น้อยทุกข์ก็มากใครปลงไม่ได้เลยทุกข์ตลอดกาลโยม ขนาดจะนอนยังเป็นทุกข์เลยโยมคิด สัพพะ108ประการเลย จะนอนยังคิดอีกนะโยมนะแล้วมันจะไปหลับได้ยังไง ในสุดก็กลายเป็นโรคประสาทไปเลย เพราะฉะนั้น ในทางธรรมถือว่า เวลาจะเข้านอนนี่ไม่คิดอะไรทั้งนั้นนะโยม ยุติการคิดเรื่องราวต่างๆ
เกียรติแซ่ลิ้ม ได้น้อมรับ
เอาไว้พรุ่งนี้ตื่นมาค่อยเจอกัน
คุณทอง
เพราะนั้นจึงต้อง ใช้หลัก พระกรรมฐานนะโยมนะ กรรมฐานเป็น อุบายสงบใจ นึกถึงศีลเราไว้โยมศีลดีสมาธิ มันก็จะเกิดเมื่อสมาธิเกิดปัญญามันก็จะแจ้ง มันก็จะเข้าใจโอ้เราจะคิดไปทำไม หยุดคิดบ้างเถอะ สำรวมจิตสำรวมใจ สวดมนต์บ้างก็ได้อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุคโตโลกวิทู สวดไป จิตมันก็สงบนะโยมจิตมันก็ไม่ว้าวุ่นมันก็จะหลับไปด้วยความ เป็นสุข เนี่ย นี่แหละญาติโยมสาธุชนผู้ใจบุญและใจกุศล ผู้มีศรัทธาภาษาทะมีความเชื่อมีความเลื่อมใสในบวรพุทธศาสนา แม้พระเรานี่ต้องเป็นแม่แบบแม่บทเป็นเนติแบบอย่างที่ดี แก่ญาติโยมสาธุชนผู้ใจบุญและใจกุศลทั้งหลาย ถ้าเขามีศรัทธาอยู่แล้วก็ให้เขามีศรัทธาเพิ่มขึ้นถ้าเขายังไม่มีศรัทธาปานกลางก็ขยับขึ้นมาอีกนิดหนึ่งถ้าเขาไม่มีศรัทธา ก็ต้องทำให้เขามีศรัทธาให้ได้นะโยม ถ้าเราทำได้แล้วก็ศาสนาพุทธก็ จะเจริญรุ่งเรือง เฟื่องฟูโชติช่วงชัชวาล แต่ถ้าเราทำไม่ได้เลยโยมอะไรมันจะเกิดขึ้น ต่อไปพระสงฆ์ก็ เดือดร้อนนอนทุกข์อยู่ ก็พอใจเห็นใจชอบใจในโยมบางวัดนี่เตรียมตัวไว้รับสถานการณ์อยู่แล้ว ที่อาตมาออกมาเต้นออกมาดิ้นรนทุกวันนี้เพื่อจะช่วย ประคับประคอง ให้ศาสนาเราอยู่ได้นอน ตราบเท่านาน เพื่อขยายผลให้ชาวบ้านศรัทธาในศาสนาให้แนบแน่นว่าพระสงฆ์เรา สามารถเป็นที่พึ่งเป็นที่ยอมรับ ของชุมชน พระสงฆ์นี่ใจถึงแล้วก็พึ่งได้ เพื่อให้โยมเริ่มใสศรัทธา ถ้าโยมเริ่มใสศรัทธาพระสงฆ์ก็มี แนวคิด มีปัญญาที่จะช่วยเปิดเปลื้องความทุกข์ของชาวบ้านได้บ้าง เนี่ย เรียกว่า ทุกอย่างแลกเปลี่ยนกันนะโยมนะ พระช่วยบ้านบ้านช่วยวัด ไม่ขัดกันไปด้วยกัน เหมือนไม้คานนะโยม ต่างไม่เอาเปรียบซึ่งกันและกันเนี่ย มันก็ไปรอดไปโลดนะโยมนะ นั่นพระสงฆ์ในยุค New Normal นี่ต้อง นิสัมมะกรณังสวยโย จะทำสิ่งใดอย่าประมาทจะทำสิ่งใดใคร่ควรเสียก่อนนิสัมมะ แปลว่าใคร่ควรตรวจตรา ใช้โยนิโสมนสิการพิจารณาโดยรอบคอบ ว่าสิ่งที่เราสร้างวันนั้นมันยิ่งใหญ่โตมโหระทึกโอ้โห ต้องมองถึงอนาคตด้วยนะ ต้องมองถึงอนาคตด้วยว่า หลังจากเรา กลับบ้านเก่าไปแล้วสมภารองค์ใหม่เนี่ย มีแล้วหรือยัง ที่เขาจะมาสนองเจตนารมณ์ที่จะรับเป็นศาสนาทายาทของเรา ก็ยังเป็นห่วงนะโยมนะว่าถ้าหมดจากชุด หลวงพ่อแดงนันทิโยด็อกเตอร์พระครูพิศิษฏ์ประชานาถเนี่ย สมภารรุ่นต่อไปเนี่ย เขาจะมารับภาระอันหนักอึ้งหรือเปล่ากันยังไม่รู้เลยโยม ถามแต่ละวัดนี่ตอบได้ไหมว่าตอบไม่ได้ น่าเป็นห่วงนะโยม น่าเป็นห่วง เพราะว่าปัจจุบันนี้เขาบวชน้อยวันมาก บวชไม่มากวัน7 วันบ้าง10 วันบ้าง15 วันบ้าง จะหาบวชให้อยู่ได้สัก30 วัน1 เดือนเนี่ยน้อยเต็มทีนะโยมนะ อันบางวัดนี่เขาเตรียมพร้อมไว้แล้วที่เขามีพระเณรเยอะๆนี่เขาบอกหลวงพ่อแดง ผมเตรียมตัวเตรียมใจไว้แล้ว หลวงพี่ทำยังไงล่ะก็อย่างที่หลวงพ่อบอกนั่นแหละ บิณฑบาตไม่พอฉัน เพราะวัดเราเป็นวัดปริยัติ การศึกษาพระเยอะเณรเยอะ แต่วัดมีที่เยอะ แต่หลวงพี่ทำยังไงล่ะครับ หน้านาผมก็ทำนาเลยโอ้แล้วเอาข้าวเก็บไว้บริโภค แล้วอยู่รอดไหมรอดโอ้ หลวงพี่ก็คิดได้เร็ว คิดได้รวดเร็วเป็นปัจจุบันดีเหมือนกัน ในอนาคตอาตมาคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะโยมนะเพราะศรัทธาประชาชนก็ยากจนลง ในเมื่อประชาชนยากจนลงยากจนลงยากจนลง แล้วใครล่ะ เขาก็เป็นหนี้เป็นสินนุงนัง ใครจะมาห่วงชีวิตของพระละโยมนะ ใครจะมาห่วง เขาต้องห่วงชีวิตตัวของเขาเองนั่นแหละ อยู่ให้รอดให้ปลอดให้ภัยอ่ะ เขาไม่มีจะกินนะโยมนะแล้วเขาจะมาห่วง พระสงฆ์ได้อย่างไรเนี่ย นี่ก็เป็นทางรอดนะโยมนะ เป็นทางรอดอีกทางหนึ่งที่ว่า หลวงพี่ ท่านก็ตัดสินใจได้อย่างรวดเร็วไม่อย่าง พระที่สมุทรปราการท่านไม่ง้อชาวบ้านท่านมีมะม่วงในวัดท่านเยอะท่านเลยเอามาขาย เพื่อจะได้เอาเงินไปชำระค่าน้ำค่าไฟ โควิดมันมองอะไรได้เห็นหลายๆอย่างเลยนะโยมนะ โควิดนี่มันเห็นอะไรได้หลายอย่างเลยนะ เพราะฉะนั้นสำคัญนะโยมนะสำคัญ นั้นพระสงฆ์ต้อง ช่วยสังคม ประคองสังคมให้อยู่รอดปลอดภัย บ้านก็อยู่ได้ วัดก็อยู่ดีนะโยมนะเนี่ย นั่นพระสงฆ์เราต้องมีบทบาท ในการช่วยเหลือสังคมเท่าที่เราจึงจะทำได้ ไม่ผิดพระธรรมวินัยและก็ไม่ผิดกฎหมายบ้านเมืองใดๆทั้งสิ้น ทำไปตามครรลอง ที่เจ้าพระคุณสมเด็จพุทธโฆษาจารย์วัดสัมพยาท่านวางหลัก เอาไว้ให้พระสงฆ์ได้ต่อสู้ ในยามยุคข้าวก็ยากหมากก็แพง เหมือนท่านมีวิสัยทัศน์ไกลมองไปถึง100 ปีข้างหน้าเลยโยม ว่าต่อไปพระสงฆ์ต้องลำบาก อาตมาเคยถามท่านว่าหลวงพ่อมีความคิดอย่างนี้ เพื่ออะไรวัตถุประสงค์อะไรท่านบอกว่า ต่อไปพระสงฆ์เราเดือดร้อน พระสงฆ์เราลำบากเป็นห่วง จึงต้องทำพรบ คลอด โครงการนี้ขึ้นมา ถือว่า มหาเถรสมาคมสมัยนั้นรับรอง ว่าโครงการนี้ ที่สามารถที่จะบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับพระสงฆ์และก็ญาติโยมได้ ไปด้วยกันพัฒนาไปคู่กัน ด้วยหลัก หน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลนี่ละโยมนะเนี่ย พระสงฆ์จะแจ้งเกิดด้วยหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลญาติโยมก็จะยิ้มได้ยิ้มออก ด้วยโครงการนี้ละโยมนะหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลนี่แหละ อยู่ในองค์กร6นะโยมนะ เป็นทั้งเผยแผ่ก็ได้ เป็นทั้งสัมมาชีพก็ได้ เป็นทั้งศาสนาสงเคราะห์ก็ได้ เป็นทั้งศึกษาสงเคราะห์ก็ได้ จะเป็นกตัญญูกตเวทีก็ได้ จะเป็นการ อยู่กันด้วยสันติสุขก็ได้ ได้หมดทั้ง8ข้อเลยนะโยมนะ นั้นอาตมาก็พยายามที่จะพูด ในหลักวิชาการเรื่องหลักอบรมประชาชนประจำตำบลนี่แหละ ถ้าพระสงฆ์เรา เต็มอกเต็มใจช่วยกันเผยแพร่ ช่วยกันหยิบประเด็นนี้ขึ้นมาเอามาช่วยเหลือเอามาสนับสนุนเอามาส่งมาเสริม เอามาปรับเอามาแต่งเอามาจูน ให้มันเข้ากับยุค New Normal เนี่ยโยมอาตมาคิดว่าไปได้ ยังพอที่จะมองเห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์นะโยมนะเนี่ย หลักข้อที่หนึ่ง ในหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลนั้นเน้นเลยว่า วัดต้องแนะนำให้ชาวบ้าน หรือพระสงฆ์ในวัด คนที่มีมาอาศัยวัดเนี่ยต้องมีหลักศีลธรรม และก็รักษาวัฒนธรรม นี่สำคัญ ข้อที่หนึ่งเนี่ย บรรยายข้อที่หนึ่งอย่างเดียวก็เยอะแล้วนะโยมนะหลักศีลธรรมนี่มันคุ้มครอบคลุมไปหมดเลย เขาจะมีคำพังเพยกล่าวไว้ว่า เป็นพระภิกษุ เป็นพระภิกษุ ทำไมรักษาศีล มันก็สิ้นสีนะโยมนะ สีพระศาสนาเศร้าหมองไม่เหลือเลย เป็นพระภิกษุสงฆ์ไม่รักษาศีลก็สิ้นสี เป็นฆราวาสไม่รักษาศีลห้า ไม่พึงปฏิบัติในศีลห้า ก็สิ้นความดีนะโยมนะ จะเป็นสามเณรเถรชีอุบาสกอุบาสิกาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ถ้าไม่รักษาศีลแปดเณรไม่รักษาศีล10ไม่บวชเสกก็75มันก็หยาบคายด้วยประการทั้งปวงด้วยประการชนี้แหละ ก็มาถึงวัดพอดีนะโยมนะ การบรรยาย ธรรมะในวันนี้ก็ ยุติไว้แต่เพียงเท่านี้นะโยมนะ ลาทีไม่ใช่ลาก่อน แล้วจะย้อน กลับมาบรรยายให้ญาติโยมสาธุชนผู้ใจบุญใจกุศลทั้งหลายฟังใหม่ใน เช้าวันพรุ่งนี้ 7 โมงเช้าเหมือนเดิมนะญาติโยมขออวยพรนะญาติโยม สาธุชนผู้ใจบุญและใจกุศลมีศรัทธาภาษาทะมีความเชื่อมีความเลื่อมใสในบวรพุทธศาสนาจงมีความสุข มีความเจริญเชิดช่วงชัชวาลในชีวิตในครอบครัวในหน้าที่การงานยะวันนาสุขะภูคะ พระปฏิทานนสารธรรมสารสมบัติคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดที่ชอบประกอบด้วยธรรมไสจังปฏิตั้ง ตุมหังคิปเมวสมิจตุก็ความปรารถนานานๆจงผ่านสำเร็จ จงผ่านสำเร็จสมดังมโนรสความปรารถนา ทุกสิ่งทุกประการเทินขอเจริญพร